สวัสดีครับ เอฟ ซี ไรอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องไรอัน นะครับเออ ให้การต้อนรับผมอย่างอบอุ่นนะครับเออ ไปทักใครก็โอ้ย มีแต่เรื่องสนุกสนาน นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับเออก็ถือว่า แม่แม่ทุกท่าน เปรียบเสมือนพี่ผมนั่นแหละนะครับอายุมากกว่าผม นะครับที่ผมไปทักไปทายอายุน้อยก็มีมากับลูกกับหลานก็มีนะครับนั่งรถนั่งเรือมาก็มีเยอะแยะหมดนะครับเออ ก็เป็นอะไรที่ว่า มากัน คนละทิศคนละทางก็มารวมกันที่ไอคอนสยามนะครับโอ้ยผมไป ผมไปตั้งแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็ไปทักแม่แม่ แล้วก็ไปรวมกันไปรอบัตรคิวก็ไปเจอครูเกต แล้วก็พี่ๆหลายท่านเลยโอ้ย คุณจะว่า อะไรล่ะ อย่าคิดว่ารอนานนะ คุยกันไปคุยกันมาแล้วแป๊บเดียว แป๊บเดียวน่ะไปนั่งรอเนี่ยโอ้ย แล้วเรื่องแต่ละเรื่องนี่โอ้ยมันสนุกสนานคุยกันหัวเราะกันต่อกันซิกโอ้ย ไม่เบื่อไม่เบื่อ ให้รอยังไงก็ไม่เบื่อก็ขนาดยืนรอก็ยังไม่เบื่อเลยฮะ ไปยืนก็อ้าวรอเข้า ให้เขาเรียกเข้า แถวแล้วก็ แจกบัตรคิวนะครับ ตอนที่ตอนนั้นก็นั่งคุยกันไปคุยกันมา สลับสับเปลี่ยนกันโอ้ยเรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังกันโอ้ย ไปดูไปดูแล้วจะรู้ว่า เอฟ ซี น้องไลอันแต่ละคนท่านเดียวโอ้โห น้ำใจดีจริงๆเลยมีน้ำใจมากเลยแล้วเป็นกันเองด้วยเป็นกันเองด้วยแล้วไม่รู้ว่าเรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรไปที่ไหนมั่งไปที่ไหนมั่งนี่เล่ากัน เหมือนเราไป เหมือนเราไปเองจริงๆนะครับเออ ลองว่าถ้าได้หันหน้าเข้าหากัน หันหน้าเข้าหากันแล้วไม่มีเรื่องอะไรหรอกมีแต่เรื่องน้องไลอันอย่างเดียวเลยนะครับเออมันก็เป็นอะไรที่ว่า เราก็ เพิ่งประสบพบกัน ในชีวิต ที่ไปติดตามน้องไลอัน นะครับเออแล้วก็จะเล่าเวลาได้รับบัตรคิวแล้วนะแล้วก็เดินกันไปนะครับเดินกันไป <laughs> แล้วก็ไปจองทีแรกก็นึกว่ามีเก้าอี้ให้แต่เขาบอกไม่มีนะครับให้ยืนยืนก็ยืน <laughs> ยืนก็ยืนเออขอให้ได้ดูนะครับเออไปเอาถ้าใคร มีเก้าอี้ก็เอาเก้าอี้ไปนะครับไอ้ที่เขาเอา ผ้าปูผ้ายางไปปูนั่งก็มีไอ้คนไม่มีนะครับฝนมันตก ทีแรกมันไม่ตกนะครับเออเขาก็เอาผ้ายางไปแล้วเขา ไปวางวางวางจองที่กัน นะครับใครมีขวดน้ำมีอะไรก็เอาไปวางวางกันบางคนก็เขียนชื่อเขียนชื่อแล้วก็วางเอาอะไรทับวางไว้นะครับเออแล้วก็ แดดก็ร้อนตอนนั้นนะนะเออบางคนก็จะไม่เข้าไปในห้าง <laughs> บางคนก็บอกจะยืนรอนี่แหละรออะไรอ่ะอยู่ตรงนี้ <laughs> บางคนบอกจะยืนรออยู่นี่แหละไม่ไปหรอกนะอ้าวบอกไปเถอะไปเถอะ <laughs> มันอีกนาน <coughs> ไปหาอะไรกินกันแล้วก็ดีมีน้ำใจชวนกันไปกินข้าวกินปลากินน้ำกินท่านะครับเออ เราก็อ้าว จองกันเสร็จแล้ว ก็มานั่งในห้างนะครับก็บางคนก็ไปกินข้าวกินปลาที่ยังไม่ได้กินข้าวนะครับเออแล้วก็เดินไปเจอคนนู้นคนนี้นะแล้วก็คุยกันโอ้ย บางคนลูกเต้านี่ไม่เคยฟังลูกทุ่งนะพอเรามาฟังน้องไลอันนี่ต้องหันมาฟังน้องไลอันเลยนะครับโอ้เล่าเป็นจากจากโอ้ยมีความสุข หัวเราะกันทั้งงาน นะครับเออหลายหลายท่านเลยครับบางคนเอาไปเจอแบบนู้นแบบนี้นะมันเล่ามาคุยกันบางคนเริ่มดูตั้งแต่น้องไลอันประกวดนะครับเออกำลังกินข้าวบ้างอะไรบ้างก็เอ๊ะเด็กคนนี้ <laughs> เออมันเข้าตาตั้งแต่ทีแรกแล้วน้องไลอันมาน่ะ แม่แม่เขาเข้าตาเลยนะครับเออว่าเออ เด็กคนนี้มันน่ารักอะร้องไปร้องมาร้องไปร้องมาโอ้โหสองร้อยสมัย แล้วแม่แม่กันเล่าเป็นฉากฉากตั้งแต่สมัยแรกยันสองร้อยสมัยแล้วกระทั่งสมัยปัจจุบันเนี่ยนะตอนปัจจุบันนี้ก็ยังเล่า เออช่วงนู้นช่วงนี้ให้ฟังนะครับเออบางคนก็ติดตามกันเรื่อยๆเลยนะครับเออไปงานนู้นงานนี้นะครับเออนั่งรถกันไปนะครับไปกันเป็นชุมชุม มันมีมันเป็นอะไรที่ว่า ขนาดเรานั่งฟังนะเราเพลิน ไม่คิดว่าเออเวลามันจะเดินเร็ว <laughs> เวลามันเดินเร็วนะอะ มันไม่ช้านะอ้าว ไปอ้าวไปอีกทีหนึ่งนะครับเออว่าจะไปนั่ง ดูแลวอาตอนนี้ เตรียม ได้ที่ได้ทางแต่ละคนละคนได้ที่มาเหมาะของตัวเองแล้วนะครับเอาละ ฝน มาแล้ว นะครับเรา คลึ้มมาหมดเลย แต่ก็จะไม่ยอมหนี <laughs> จะไม่ยอมลุกหนีฝนกันนะครับเออแม่แม่ที่เขาเอา เออ เอาผ้าปูไปลองนั่งอ่ะนะครับเออใครไม่มีเขาก็เอามาแจกนะครับเออ ห้าหกผืนมาแจกให้มาปูนั่งกันเออเพียงแต่ว่าเวลานั่งเสร็จแล้วอ่ะ ขอให้พับแล้วก็ส่งคืนนะครับส่งคืนเจ้าของเขานะครับเออฝนมาก็ยังนั่งเอ้า ลุกใครมีร่มกลางร่มกลางอะไรจะไม่เข้าในห้างกันนะจะยืนรอดู <laughs> จะรอน้องไรอันเขาก็บอกว่า ไปดูไปในห้างก่อนก็ได้นะครับเออตอนนี้มัน หนัก ไอ้เม็ดมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันทนไม่ไหวมันก็ต้องเข้าห้าง เข้าห้างก็เอาละ กลุ่มละห้าหกคนห้าคนไม่มีเรื่องอะไรเลย นะมีแต่เรื่องน้องไลอันอย่างเดียวเลยล้วนๆเลยไม่มีอะไรเลยนะครับคุยแต่เรื่องน้องไลอันแล้วก็นัดกันจะไป กันต่ออีกนะครับเออพรุ่งนี้เขาก็จะไปกันต่ออีกนะครับเออใครจะไปจุดไหนจุดไหนเขาเขามีจุดเลยนะครับเออใครจะไปด้วยกันนะครับเออเราก็ เออไม่มีเวลานะครับพรุ่งนี้ต้องทำงานผมต้องทำงานนะครับคนที่จะไปก็เขาก็นัดกันเป็น ให้ไปรับกันตรงนู้นตรงนี้นะนัดเป็นจุดๆเลยนะครับเออแล้วก็ตอนนี้ก็ นั่งคุยกันไปคุยกันมาอ้าว ไปยืนรอเขาจะจัดให้ไป เออใหม่ ให้ไป หน้าเวทีใหม่ รอแล้วรอเล่าเชื่อไหมยืนรอ ก็ไม่มีใครบ่นมีแต่จะคุยกันแต่เรื่องน้องไหล <laughs> มีแต่จะคุยแต่เรื่องน้องไลอันอะ ลืมเมื่อยลืมอะไร บางคนอะโทษทีเหอะปวดปวดฉี่นะจนเขาบอกว่าเออไปฉี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวจะเดี๋ยว เดี๋ยวจะกันไว้ให้ไม่มีใครแย่งที่ ไม่มีใครแย่งที่ ไม่มีใครแย่งที่หรอก นะครับแล้วก็คุยกันแต่เรื่องน้องไลอันนะนะเออเดี๋ยวก็หลอกว่ามาแล้ว มันเป็นอะไร เดี๋ยวโทษทีโอ้ยมันเป็นอะไรที่ว่ามันตื่นเต้นนะโอ้ย อ้าวเวลาคุยกันเพลินๆเอาเขาบอกมาแล้วมาแล้ว น้องเล็เห็นลิฟต์ลงมาเอามาแล้วมาแล้วเขาบอกว่าน้องไลอันอยู่ชั้นบนนะครับเนี่ยอยู่ชั้นบนเออเวลาลิฟต์ลงทีอะไรทีอีกนี่เอาเขาบอกว่ามาแล้วมาแล้วที่ไหนได้ไม่ใช่ เตรียมเตรียมมือถือกันเปิดกล้องเปิดอะไรกันเต็มที่เลยเขาบอกมาแล้วมาแล้วโอ้โห แล้วก็ยืนรอกันอยู่อย่างนั้นเลยนะรอให้เขาจัดคิวจัดอะไรโอ้โหเวลาน้องไลอันโผล่มาจากไอ้ ลิฟต์แค่นั้นแล้วโอ้ยตอนนี้ละเจียวเลยแล้วไม่มีใครว่ากันเลยสักคำเนี่ยว่าเออขอให้เราร้องให้ฟังสักเพลงก็ยังดีนะครับท่อนเดียวไม่ใช่เพลงอะแค่ท่อนเดียวแหละนะครับเออโอ้โหมันมีความสุขเนี่ยขนาดยืนยืนกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่มีใครบ่นเลยนะครับเออไม่มีใครบ่นใครอะไรเลยมีแต่จะคุยแต่เรื่องน้องไลอันอ่ะคนนู้นไป ไปงานนู้นมาคนนี้ไปงานนี้มานะครับก็มาเล่าสู่กันฟังมันเป็นอะไรที่เพลิดเพลินเลย นี่ขนาดเขาอายุมากกว่าผมนะขนาดผมยังหกสิบฟานะเขาเจ็ดแปดสิบ เจ็ดแปดสิบนะไม่ใช่น้อยๆนะ เป็นเป็น เป็นอะไรที่โอ้ยกระดาษเอ่อตอนไปอยู่หน้าเวทีนะเออโฆษกก็บอกว่าอย่าอย่าลืมนะเดี๋ยวลุกขึ้นมาเต้น ลุกขึ้นมาเต้นเลยโอ้ยมันเป็นอะไรที่ว่าใครจะนึกว่าอ้าวเราไปรอรอ แดดก็แล้วก็ไม่บนฝนก็ไม่บนนะครับเออแล้วก็เวลาได้มานั่งคุยกันส่วนผม เวลาน้องไลอันกลับนะครับเออแยกย้ายกันกลับผมก็เดินไป กลัวจะไม่ได้นั่งรถเดินขึ้นไป ต้นสายหน่อย สายแปดสี่ เวลามาหน้าไอคอนหน่อยโอ้ตอนนี้แล้วเจอแม่แม่ เอ่อน้องไลอันเต็มเลย ดีนะผมผมไปนั่งไอ้นู่นนะไอ้ต้นสายหน่อยหนึ่งนะครับเหมือนกันแล้วผมยืน <laughs> ยืนอีก ตอนตอนไปรอ ตอนไปรอเอาบัตรคิวก็ยืนนะครับเออตอนเวลาได้บัตรคิวแล้วเข้าไปก็ไปยืน <laughs> ได้ไปยืนอีกนะครับเออแล้วก็ออกมาเอาตอนนี้เขาเรียกเข้าไปใหม่เออก็ไปยืน <laughs> ฝนตกก็ไปยืนอีกนะครับเอาเข้ามาในห้างน้องไลอัน ลงมาจากลิฟต์ ก่อนลงมาจากลิฟต์พวกผมก็ยืน <laughs> มาได้นั่งตอนที่ว่าผมเดินไปขึ้นต้นสายถ้าผมขึ้นหน้าไอคอนแล้วก็ผมยืน <laughs> ผมยืนอีกนะโอ้ยมันเป็นอะไรที่ <laughs> แล้วแล้วทักทายกันโอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะบนรถนะนี่เล่าบนรถนะเอออยู่บนรถนะเวลาจะลงจะอะไรเนี่ยโอ้ยทักทายกันอย่างดีเลยเออผมก็ยกมือสวัสดีเขาทุกคนนะครับเออโบกไม้โบกมือกันดีนะผมไปนั่งต้นสายถ้าผมนั่งหน้าไอคอนแล้วผมยืนอีกก็ไม่แม่ทั้งนั้น แทบจะเหมารถสายแปดสี่ ก็แถวบางแค ทั้งนั้นบางแคอ้อมน้อยลงไปดูน่ะแถว ไอ้บางว่าบางอะไร <laughs> ลงไปเรื่อยเลยนะครับโอ้โห เต็มรถแปดสี่ใครไม่รู้นึกว่าเหมารถแปด เขาเขานึกว่าเหมารถแปดสี่มาดูน้องไลอัน <laughs> ก็ ก็มันเต็มรถเลยคิดดูเอง แล้ว ดีก็ ไม่เต็มได้ไงล่ะ รถมันทิ้งระยะเวลามันห่าง <laughs> มันห่างอะนะครับคนมันก็รอรอรอแต่ผมไปขึ้นต้นสาย ขึ้นกับแม่อะไรแล้วผมก็ได้นั่งเลยคราวนี้มาหน้าไอคอนนี่ตอนนี้คนขึ้นเต็มหมดโอ้ ไม่เต็มได้ยังไงล่ะ ก็แม่แม่ เอฟ ซี เนาะ <laughs> ขึ้นบนรถก็อ้าวลุงเหล็กลุงเหล็ก <laughs> เราก็ทักทายกัน <coughs> แล้วเขาก็ลงกันแต่ละช่วงละช่วงแต่ผมอะ เอ่อ ลงเกือบจะคนสุดท้ายไอ้ที่ว่าไปกันนะที่ว่ารู้จักกับพวกแม่แม่นะเออยังมีเลยผมไปอีกนะครับอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ดูไปทางนู้นอีกนะครับเออแล้วมันเป็นอะไรประสบการณ์ที่สนุกมากเลยลองไปดูลองไปดูนะครับเออถ้าไปเจองานแบบเนี้ยนะ แล้วแล้วท่านจะมีเวลาคุยกันเยอะ บางคนเนี่ยนะครับถึงติดตามน้องกันจริง ติดตามน้องก็จริงเอาบางคนเขาไปงานนี้อีกคนไม่ได้ไปนะครับเวลาอีกคนที่ไปงานนี้เอางานหน้าเขาไม่ได้ไปนะครับแล้วก็เขามาคุย มาคุยกันอะ ของของแต่ละคนนะเขามาคุยแต่ละงานอะมันเป็นอะไรที่ว่าเออ ผสมผสานอย่างลงตัว พูดง่ายๆเออเหมือนไปทุกงานเลยเออไอเราคนฟังก็เหมือนไปทุกงานเลยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ว่า ประสบการณ์จริงๆเลยว่าเออ มีความสุขอะที่เรา เราได้ติดตามไม่ผิดหวังเลยติดตามน้องไลอันดีโอแล้วทุกคนนี่นะยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกันเป็นกันเองมากเลยนะครับพูดจาพูดคุยกัน มัน มันพูดง่ายๆแล้วมันมีเวลาคุยกัน มันมีเวลาคุยกันนะครับก็ผมไปตั้งแต่เช้านะครับน้องไลอันเล่นสองทุ่มนะครับเออน้องไลเนี่ยเวลามันช่วงมันทิ้งระยะเวลาน่ะและเราก็มาคุยกันนะครับโอ้ยผมว่าเหมือนไปทุกงาน ผมเหมือนไปทุกงานเลยนะครับฟังคนนู้นคนนี้อ้าว เอาขึ้นไปชั้นสองก็เจอขึ้นไปชั้นสามก็เจอ ผมขึ้นไปเรื่อยๆนะเออแล้วก็มันยังว่าแหละเรามันแก่แข้ง <laughs> ขาแข้งมันไม่ค่อยดีไหมก็ไปนั่งย่อนพักอ้าว นี่ก็มาอีกเลย <laughs> แม่น้องไลอันนะอาลุงเล็กอ่ะก็มานั่งคุยกันต่อโอ้ยคนนู้นก็เล่าอย่างงู้นอย่างนี้คนนี้ก็เล่า <laughs> มันเป็นอะไรที่ว่าโอ้ยมันลงตัวจริงๆเลยนะครับเออผมน่ะเปรียบเสมือนน้องเขาเลยนะครับแต่ละท่านละท่านนี่โอ้ย อายุมากกว่าผมแล้วแข็งแรงกว่าผมอีก ผมว่าจะลุกจะนั่ง <laughs> ลุกก็โอยนั่งก็โอยคิดดูเองลงไปนั่งพลึดดีเหยียดขาเลยแต่ละท่านละท่านเนี่ยโอ้ย มัน <laughs> ใจใจจริง ผมอยากผมอยากจะให้น้องไรอันอยู่ต่อไม่ต้องร้องเพลงก็ได้แล้ว ยืนเฉยๆเออแม่แม่เขาบอกว่าตอนที่น้องไรอันยังไม่มานะว่าเออ แค่น้องไรอันมาเดินผ่านก็พอ น้องไรอันมาเดินผ่านก็พอแล้วนะครับเออไม่ต้องไปร้องเพลงก็ได้นะครับเออได้แม่แม่ก็ยังพูดอย่างนี้เลยแต่ละท่านละท่านละ ตอนที่อยู่ในห้างอ่ะ โอ้เขาก็จัดแถวจัดแถวให้นะแม่แม่ทุกท่านก็รู้นะเออก็รู้นะว่าเขาจัดแถวให้เรายังไง ผม ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะเออตรงนี้ ตามระเบียบของเขาเป๊ะแต่ก็รอไป รอไป กระดาษอ้าว ไอชุดแรกไปนะนึกว่าจะได้เดินไปนะอะ เดินข้ามรั้วไปหน่อยเดียวเอง แล้วไปยืนนะคนนี้ไม่ได้ อีกคนอยู่อยู่หลังรั้วใช่ไหมเออเขาจัดแถวอย่างดีเลยนะครับอ่าแถวละสิบคนสิบคนนะนะครับแล้วก็เอาคันรั้วมากั้นนะเออ อ้าวแถวแรกเดิน แล้วก็ไปติดไอ้รั้ว ไม่ได้ไปไหนเลยไปติดรั้วก็เท่ากับไอ้รั้วนั่นมันกั้นแค่นั้นเองแต่อีกคนก็อีกคนก็ยืนเกาะรั้วคุย มันเป็นอะไร คุณคุณคิดเนี่ยคุณคิดเอาเองอะแผงอะเห็นไหมแผงกั้นรั้วแม่แผงกั้นรั้วน่ะ เออถ้ามันหนาสักศอกหนึ่งก็ยังว่ามันห่าง นี่แผงแผงมันก็บางแค่นั้นแหละนะครับอ่ะยืนเรียงแถวเกาะนะอ่า อยู่อยู่ใต้รั้วนะเอาแถวแรกเดินมาอ่ะนึกว่าเดินไปไหนก็เดินไปอยู่หน้าไอ้คนเกาะแถวรั้วคนเกาะรั้ว นึกว่าจะเดินไปไกล แล้วก็ไม่ใช่ว่าเดินไปนั่งนะก็ไปยืนเหมือนเดิม ก็บอกไม่ต้องเดินไปก็ได้ ไม่ต้องเดินไปก็ได้ ผมคิดในใจนะว่าจะให้เดินไปทำไม ก็แค่รั้วกั้นแค่นั้นเองเออจัดแถวหนึ่งแถวสองแถวสามคนนู้นเลยนะ ต้องสิบคนนะไม่ได้นะ คุณคุณต้องรับผิดชอบนะเออต้องรับผิดชอบนะถ้าใครมาแทรกมาแซงนี่ไม่ได้ เอาแถวแรกเดินเอาแถวแรกอะโอ้ยกูนี่ยิ้มแฉ่ง ยิ้มแป้นเลย แถวแรกเดินไปที่ไหนได้ ก็ไปติดไอ้รั้ว ไอ้แผงรั้ว ไอ้แผงรั้วคุณคิดตัวเองอะ แผงรั้ว กั้นอย่างนี้นะ อ่ะข้างหน้าข้างหน้าเลยรั้วไปเนี่ยไม่มีคนใช่ไหมเอาไอ้แถวแรก แล้วให้มาเดินติดกับรั้วให้มายืนติดกับรั้ว ก็ไม่ต้องเดินไปแล้วก็ยืนอยู่แถวเก่าด้วยก็บอก ว่ามันเป็นอะไรที่ว่าเวลาเรามานั่งคิดนะมันสนุกมากเลยอุ้ยไม่พูดอะไรก็จะว่าคุยนะ เอาแม่ที่ท่านไปนะอาจจะคิดคิดว่ายังไง คิดเหมือนผมไหมเออ จัดแถวอย่างดีเลยโอ้โห ขึงขังขึงขังหน้าตานะโอ้ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเออ ขนาดผมอะตัวสูงโยกเลยนะผมยืนอยู่ไม่รู้เขา ก็ว่าผมเป็นแสงอ้าวแล้วเมื่อกี้ย่อตัวหรือไงมองไม่เห็นก็ผมยืนโดอยู่นี่คนเดียว สูงก็สูงกว่าเขาโอ้ยยืนก็ยืนตั้งนานโอ้ยแล้วยังมาบอกว่าเราไปแทรกแซงเขาอีก หรือเขาไม่ได้มองเราเราสูงกว่าเขาเขามอง เขามองไม่เห็นเราหรือไงไม่รู้นะโอ้ยนี่เรื่องจริงนะผมไม่ได้พูดล้อเล่นนะแม่แม่ทุกท่านนะ เห็นป่ะที่เขาบอก อ้าวเมื่อกี้ย่อตัวหรือไงก็ผมจะไปย่อได้ยังไงแล้วโอ้ยผม ใครจะไปย่อได้ก็มันติดกันขนาดนั้นมันแน่นเลย เขาจัดนะเขาจัดระเบียบอะ ไม่ได้เลยต้องเป๊ะตรงนี้ต้องช่องคน คนออกนะคนเข้ามาร้านอาหารนะไอ้ไอ้นี่เราไม่ได้ว่าเขานะครับเราเราพูดกันคุยกันแบบสนุกสนุกแต่มันเรื่องจริง แต่มันเรื่องจริงนะครับเออวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับเออแม่ๆทุกท่านที่จำช่องของ ลุงเหล็กได้นะครับเออก็ขอขอบคุณมากครับแล้วก็เวลาผมไปทักไปทายเรื่องอะไรเนี่ยโอ้คุยกันอย่างสนุกสนาน นะครับคุยกันอย่างสนุกสนานเป็นกันเองมากเลย เอฟ ซี น้องไลอันนี่นะครับไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับไม่ถือเนื้อถือตัวมีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับอืมขนาดที่มี ไอ้ผ้ายางปูเอาไม่มีก็แบ่งกันมาให้กันนี่น้ำใจแม่แม่นะครับแบ่งกันให้มาปูนั่ง กันอะไรกันข้าวของเอาวางกันเอาช่วยกันอะไรหยิบจับกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ